มาครับวันนี้ช่างกุญแจชินมาบริการนอกสถานที่อีกแล้วนะครับ วันนี้เจอกับน้องใหม่ใช้ไลนะครับ Honda Zoomer X นะครับกุญแจล่วงหายหมดนะครับ ไม่ต้องตกใจไม่ต้องยก ไม่ต้องลาก ไม่ต้องจูง ช่างกุญแจชินวิ่งมาบริการ ขึ้นดอกใหม่ให้แบบมืออาชีพไม่รื้อไม่ถอดนะครับ ไม่มีเสียหายใดๆทั้งสิ้นนะครับก่อนส่งมอบเช่นเคยทดสอบนะครับ มาอันนี้พอ เลื่อนปื๊ดเลื่อนปื๊ดเราให้สองดอกเลยทีเดียว เพื่อกันหายอีกหายจ่ายแพงนะครับ นี่เลื่อนปื๊ด มาตัวนี้มีสามตัวเลยเปิด เติมน้ำมันอ่ะลื่นอ่าหนึ่งดอกอู้ถอดยากอันที่สอง อ่าเสียบเข้าไปบิดอ่า ดอกที่สามมานี่รูเปิดฝาท้าย เลื่อนปื๊ดนะครับเลื่อนปื๊ดอ่าอีกดอกนึงมา ก็อันว่าเรียบร้อยนะครับ ดอกหายหมด Honda Zoomer X ไม่ต้องยกไม่ต้องลากไม่ต้องจูงโทรหาเราครับเบอร์นี้ได้มา ดึกดื่นเที่ยงคืนไปหมดนะครับฝนตกแดดออกโอ้ปวดหัวเลยวันนี้ศูนย์แปดสามแปดเก้าเจ็ดแปดเก้าหกสี่เรื่องกุญแจรถครบจบที่เราขอบคุณครับอ่ะไป